ค่ะวันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง notification หรือว่าการแจ้งเตือนของ YouTube นะคะ ลงคลิปได้บ่อยแค่ไหนแล้ว YouTube แจ้งเตือนกี่ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้มีหลายอย่างมากนะคะ แตกต่างกันไป แต่ว่าปกติแล้วคุณลงคลิปได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ แต่ว่าการแสดงผลมันก็แสดงผล ตลอดนะคะ ที่สมมติว่าคุณลงไป 10 คลิป มันก็แสดงผลทั้ง 10 คลิปนะคะ คือ ปล่อยออกไปทั้ง 10 คลิป แต่ว่าการแจ้งเตือนหรือว่า notification นะคะ คนที่กดกระดิ่งเพื่อนไว้แบบนี้นะคะ การแจ้งเตือนของ YouTube นะคะ เขาแจ้งเตือนแค่ 3 ครั้งนะคะ ก็คือคลิปที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 คลิปอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นลงไป 10 คลิป 20 คลิปก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะ แต่ว่าถามว่าเปิดให้เห็นไหม YouTube ไม่มีการปิดกั้นการมองเห็นเหมือน Facebook นะคะ อันนี้สตาร์ไม่รู้แต่ว่า ในแพลตฟอร์ม YouTube เองเขาก็จะ มีตัว impression นะคะ ตัวที่ปล่อยคลิปออกไปให้คนดูได้ดู แต่ก็จะไม่แจ้งเตือนในทุกๆคลิปที่เราลงนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะปั๊มช่องหรือว่าอยากจะบูสต์ช่องให้มันไปเร็วๆเร็วๆนะคะ อันนี้ก็คือ ทางที่ดีเว้น gap นะคะ บางคนก็เว้น 4 ชั่วโมง บางคนก็เว้น 8 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าสายต่างประเทศก็จะลงแค่สัปดาห์ละครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าสายของไทยก็จะลงคลิปเยอะหน่อยนะคะ ลงทีๆทีๆนะคะ แต่การแจ้งเตือนนะคะจะอยู่ที่ 3 คลิปนะคะ ต่อ 1 วันภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ จะแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าใครที่กดกระดิ่งไว้นะคะ ก็จะแจ้งเตือนแค่นั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับช่องนั้นๆ หรือเราไม่ค่อยได้เข้าไปดูในช่องนั้นๆบ่อยนะคะ ก็อาจจะ ไม่ได้แจ้งเตือนก็ได้ เพราะว่าทางระบบคิดว่าเราไม่ได้มีความสนใจนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อให้กดกระดิ่งไว้ก็ช่างนะคะ เราดูบ่อย YouTube ก็เห็นว่าเราสนใจ ระบบก็จะเห็นว่าเราสนใจในช่องนั้นๆ เขาก็จะแจ้งเตือนเรามาบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ค่อยได้ไปนานๆนะคะ 3-4 เดือนแล้วค่อยไป เวลาเขาลงคลิปนะคะ YouTube ก็จะแจ้งเตือนคนที่เขาดูคลิปช่องนั้นบ่อยนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่า make sense หรือเปล่า แต่ว่าการระบบของหลังบ้านจะทำงานประมาณนี้นะคะ โอเค นี่ก็คือวิธีระบบจะแจ้งเตือนไม่เกิน 3 ครั้งภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว หวังว่าทุกคนคงจะได้ความรู้จากคลิปนี้เนาะ และสามารถที่จะไปแชร์ต่อได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ source information ไว้ให้นะคะ ในช่องคำอธิบายนะคะ creator YouTube creator นะคะ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะค้นหาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ Creator Insider นะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวลิงก์จะอยู่ในช่องคำอธิบายนะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว อย่าลืมที่จะกดติดตามนะคะ และเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ